สวัสดีครับ วันนี้เรามีไม้ใหม่ ที่ซื้อเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นไม้อะไร ตอนนี้เพจสวนบอนสีโบ๊ะบ๊ะของเราก็ ซื้อไม้เข้าเก็บเรื่อยๆนะครับ ก็มีไม้แรร์ไอเทมตัวใหม่เยอะแยะเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ แล้วก็ดูวิธีการแพ็คของเขาด้วย ผมชอบศึกษาวิธีการแพ็คของ เวลาร้านต่างๆ เวลาซื้อมานะครับ เพื่อเอามาแบบพัฒนาการแพ็คของตัวเองนะ บางร้านเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคใหม่ๆออกมาให้ เราได้เอามาปรับใช้เสมอนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นการใช้กล่อง 2B แพ็คนะครับมา ด้านในก็จะเป็น หนังสือพิมพ์ยัดมาเต็มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นไม้ขนาดกลางนะครับ กระถาง 4 นิ้วเขาก็ใช้แก้ว ครอบมานะครับ แล้วก็ใช้ถุงเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็น นะครับ อย่างบางร้านก็ใช้ขวดครอบเลย แต่อันนี้เนี่ยเขาใช้แก้วตัดก้นนะครับ ใช้แก้วตัดก้นแล้วก็เอาถุงหุ้มมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่แบบดีนะครับ เวลาเรามีไม้ขนาดกลาง เราก็สามารถเอามาใช้แพ็ค เวลาเราจะขายบอนสีได้ ไม้ที่เราซื้อมาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกัน นี่ เห็นยังครับ ต้นนี้ชื่อว่า ทรัพย์พูนผลนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ไม้นี้นะครับ ก็เป็น สวนลุงศักดิ์ไม้สวยนะครับ ก็ได้ทำการซื้อไม้เมล็ดจากอาจารย์ปอมานะครับ แล้วพอโตขึ้นมาเนี่ยก็ นำมาจดชื่อเป็นทรัพย์พูนผลครับ ทรัพย์พูนผลเนี่ยก็ยังค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นไม้แรใหม่ปี 2565 นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู นี่นะครับ ตอนนี้เราได้แกะออกมาแล้วนะครับต้นนี้ทรัพย์พูนผลนะครับ คือลักษณะจริงๆของมันเนี่ยก็จะมีสีแดงแล้วก็เป็นเม็ดสีแดงพื้นเขียวแล้วก็มีแบบ แดงละเลื่อผสมไปด้วยนะครับ แต่บางต้นเนี่ยก็จะมีการแผงเป็นสีเขียวก็มี ตอนเล็กเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วพอโตมามันน่าจะกัดสี จริงๆผมก็ยังไม่ได้มีข้อมูลของต้นนี้มากมายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาเลี้ยงแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็จะขยายพันธุ์ทำจำนวนเอามาแบ่งในเพจบอนสีโบ๊ะบ๊ะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ